สวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับ ครับมื้อนี้มีเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กจักหน่อยเด้อพี่น้องที่เพราะว่าฝนตกเนาะครับเนาะ ครับพายุเข้ามาแล้วนะครับอีสานตอนบนนะครับ <coughs> ควบคุม ทุกจังหวัดเนาะครับเนาะ ครับเริ่มเข้ามาแล้วตั้งแต่ 7 นาฬิกาเนาะครับเนาะ 7 โมงเช้านะครับ <coughs> ครับพายุเข้ามาตามที่ กรมอุตุ แจ้งมาเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องเชี่ยกันระมัดระวังนะครับ รอบนี้ อาจจะมีน้ำท่วมนะครับ ครับพี่น้องเฮาก็ระมัดระวังเดินทางไปไสมาไสก็ ตรวจสอบเส้นทางให้ดีนะครับ พี่น้องเชี่ย ครับมื้อนี้แอดจะมาลงแนวทางนะครับ ลาวพัฒนาเด้อครับเด้ออพัฒนานะครับ อพัฒนานะครับ โอ้ย <coughs> ครับวันศุกร์ที่ 20นะครับเนาะ เขียนกอไก่บ่เคยเขียนกอไก่งามจักเทื่อพี่น้องตั้งแต่เกิดมา <laughs> 2 5 6 7ครับอพัฒนานะครับ ครับสายวิ่งสายลูดนะครับ ครับของอพัฒนา ครับ ครับนี่คืองวดที่สองนะครับที่แอดตามนะครับพี่น้องที่ เป็นงวดที่สองนะครับเนาะ ครับเฉพาะเลขวิ่งนะครับเนาะ เขียนถือบ่ล่ะพี่น้องเฉพาะเลขวิ่ง เสพะ <laughs> โอ้ เขียนบ่ถือก็เด้อพี่น้อง FC ถือบ่เนาะ เอาตรวจสอบเบิ่งใน Google ก่อน <laughs> เอาเขียนถืออยู่พี่น้อง FC ครับเฉพาะเลขวิ่งนะครับพี่น้อง FC ลาวพัฒนาของ อปาก อไอพัฒนานะครับพี่น้อง FC ครับเลข3ตัวมาตัวนะครับพี่น้อง มาแล้วนะครับเนาะ3ตัวมาตัว ครับเสียง ฝนตกนะครับเนาะมื้อนี้อาจจะบ่ชัดเจนนะครับ เด่นสุดนะครับเนาะ เอาตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องที่เลขเด่น ครับ เด่นสุดนะครับเนาะ7กับ5นะครับ ครับ7กับ5เด้อพี่น้อง FC ครับของท่านอาจารย์ อ.พัฒนานะครับ ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ อาจารย์เพิ่นเนาะที่ส่งตัวเลขมาให้นะครับพี่น้อง FC ครับสายวิ่งสายรูดเท่านั้นนะครับพี่น้องเฮามีตัวเด็ดตัวดังทางไหนจับใส่วิ่นกันเอานะครับ ครับหรือว่าพี่น้องเฮาจะจับวิ่นกันอยู่ในชุดนี้ก็ได้นะครับเนาะอันนี้เป็นแค่เลข3ตัวมาตัวนะครับ ตัวเด่นของเพิ่นก็คือ7กับ5นะครับเอาตัวรองนะครับพี่น้อง FC ตัวรอง6ตัวเดียวนะครับ ครับ เด่น7กับ5รอง6นะครับพี่น้อง FC ครับมีโอเลข สามตัวเนาะครับเนาะพี่น้องเฮา มีแนวทางนะครับ จากสำนักอื่นอาจารย์อื่นหรือว่าอยู่ในใจเจ้าของแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็ เอามาจับใส่นะครับของท่านอาจารย์อพัฒนานะครับบ่ผิดหวังได้อพี่น้อง FC ยังพันได้เคยหลุดจากเทือนะครับที่แอดตามมาเนาะครับเนาะ ครับเบิ่งผลงานของเพิ่นมาเพิ่งจะมาลงได้แค่2งวดนะครับ ได้แค่2งวดครับ ก็คือเขามาแล้ว2งวดเนาะครับเนาะ ครับ รอบที่แล้วนะครับแอดบ่ได้ตามนะครับ บ่ได้ตามเพราะว่า ถ้าจะมาลงมันก็ลงคำเนาะพี่น้องสิครับถ้าลง หรือว่าแอดเอาลงในกลุ่มก็ได้เนาะครับเนาะถ้าลงบ่ทันนะครับสายวิ่งสายรูดของท่านอาจารย์นะครับเนาะอพัฒนานะครับ ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับ อาจารย์นะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางสายวิ่งนะครับเลขวิ่งเลขเด่นนะครับมาให้ทางแอด ได้ลงให้พี่น้อง FC เฮานะครับเดี๋ยวไปเทียบเคียงเบื้องหน้าพี่น้อง FC อ่ะพี่น้อง FC แคปหน้าจอนะครับ เอาพาพี่น้องเข้าชมบรรยากาศ ฝนตกเนาะพี่น้อง FC ครับมาแล้วนะครับพายุเริ่มมาแล้วนะครับ ฟ้ามืดทั่วทุกเขตทุกภาคนะครับพี่น้องที่ ครับคาดว่า น้ำนะครับ อาจจะท่วมอีกเนาะครับเนาะเพราะว่ามารอบนี้รู้สึกว่าอยาก มาแห้งก็เก่าเนาะครับน้ำนะครับพี่น้องที่ เอาก็ขอให้พี่น้องเข้าไปใช้มาใส่เดินทางปลอดภัยกันทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ